สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปชมแพงโกล่าครับใส่ปุ๋ยได้4วันดูความเปลี่ยนแปลงครับเขียวมากครับ เขียวจนดำ นี่ครับ ใส่ปุ๋ย4วัน ใส่16 8 8นะครับ โอ้หนาทันตาเห็น ตัวนี้ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ไม่ได้หวาน ถือว่าขึ้นสูง นี่ประมาณนี้ครับ ยาวเร็วครับ ลองใส่ปุ๋ยครับ ต่อ2ครับต่อ2นี่ก็เป็นหญ้ากินดีสีม่วงครับเกิดมาก็ไม่เป็นไรครับตัดแค่กินหมด นี่ ข้อดีของการตีลอตเตอรี่ก็คือว่า สับต้นพันธุ์หญ้าไพโคล่าครับเวลาเกิดมาเขาก็ จะเกิดมาแล้วเขาก็ตั้งขึ้นแล้วเขาก็จะเลื้อยแล้วก็จะหนาจะแน่นเลยนะครับ ถ้าเราปลูกแบบย่ำๆมันก็ขึ้นตามข้อมามันไม่ค่อยจะเลื้อยเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้มันก็เลื้อยครับ นี่ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ นี่ โอ้ เขียวดีจริงๆ ใจ16 88นะครับ พอดีว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยครับ เลยเขียว